สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้เราจะมาทำการ ทดสอบเอ่อ เครื่องตรวจจับโลหะ เอ่อ MD สี่ศูนย์หกศูนย์ เราจะมาทดสอบกันเลยนะครับ อันดับแรกเปิดเครื่องครับผม เปิดเครื่องแล้วปรับวอลลุ่มไว้กลางๆครับผม ปุ่มด้านขวามือสุดจะเป็นวอลลุ่มนะครับผม จะปรับดังค่อยก็ปรับตรงนี้นะครับ จะเสียงจะชัดเจนมากครับผม <coughs> เราจะมาทำการทดสอบเอ่อ การตรวจจับโลหะของเครื่อง MD สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับ กับ เอ่อ เหรียญบาท เหรียญห้า เหรียญสองบาท เหรียญสิบ ตะปู แล้วก็เป็นทองนะครับผมว่าจะขึ้นค่า ไอ ดี แบบไหนมั่งครับผมเริ่มจากตะปูนะครับ เครื่องตัวนี้เขาจะทำการตัดโลหะมาให้เราแล้วนะครับผม พวกฟอยล์พวกตะปู พวกเศษโลหะอะไรพวกนี้นะ เขาจะตัดมา ให้เป็นเสียงโทนต่ำ ก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ ครับผมแล้วเรื่องค่า ไอ ดี ที่จะขึ้นนะครับตรงนี้นะครับค่า ไอ ดี เขาจะไม่โชว์เป็นตัวเลขนะครับผมเขาจะแจ้งแค่แค่เสียงนะครับผมว่านี่เราเจอ สนิมเหล็ก หรือว่าตะปูแล้วครับผมเป็นโลหะประเภทที่ว่าไม่มีค่าพวกฟอยล์พวก ซองบุหรี่นะครับผมพวกนี้เราก็จะข้ามไปเลย แต่แต่ครับผมเหรียญบาท ครับผมเหรียญบาทยังจับอยู่นะครับเหรียญบาทมีส่วนผสมของเอ่อพวกเอ่อโลหะเอ่อ เหล็กพวกสังกะสีพวกอะไรพวกนี้ก็ยังจับอยู่ปกตินะครับผม อ่าทีนี้เราก็จะมาทดสอบความลึก การจับเหรียญบาทดูนะครับว่าเขาสูงสุดนี่เขาจะจับได้กี่เซนติเมตรนะครับผม <coughs> เริ่มเลยนะครับผม ยังจับได้อยู่นะครับผม อ่า จับได้ที่ เจ็ดเซนติเมตรนะครับผมเจ็ดเซนติเมตร เหรียญบาทจับได้ความลึกเจ็ดเซนติเมตรนะครับผมเอาต่อไปเหรียญสองบาทนะครับเหรียญสองบาท อ่าตัวนี้จะชัดเจนนะครับเสียงสังเกตเสียงเสียงจะโทนสูงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับผม อันนี้เรามาจะมาวัดความลึกกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ ยังจับได้อยู่นะครับ สิบ สิบสามเซนติเมตรนะครับผม สิบสามเซนติเมตรต่อไปเหรียญห้าบาทนะครับผมเหรียญห้าบาท <coughs> นี่นะครับเหรียญห้าบาท เหรียญห้าบาทนี่จะออกโทนสูงนะครับเสียงเขาจะสูงแล้วก็ตัวเลขค่า ไอ ดี นี่จะขึ้นเก้าสิบ เก้าสิบกว่าๆเลยนะครับผมเดี๋ยวทดสอบความลึกกันดูนะครับผมว่าเขาจะจับได้ที่ ลึกลึกแค่ไหนนะครับอ่านี่หลุดแล้วครับ สิบสี่เซนติเมตรนะครับผมสิบสี่เซนติเมตร ต่อไปเหรียญสิบครับผมนี่นะครับเหรียญสิบ โทนเสียงออกจากกลางๆนะครับผม สังเกตค่า ไอ ดี นะครับ เขาจะอยู่ประมาณสามสิบกว่าๆเนี่ยครับผม เดี๋ยวดูความลึกนะครับ สิบห้าเซนยังจับได้อยู่นะครับ จับได้ที่สิบห้าเซนนะครับผมสิบห้าเซนนี้ยังเอาอยู่นะครับผม ต่อไปเป็น แหวนทองนะครับผม <coughs> ดูค่า ไอ ดี นะครับผมค่า ไอ ดี เขาขึ้นประมาณสัก ห้าสิบกว่าๆหกสิบนะครับผม อ่าเดี๋ยวดูความลึกนะครับ สิบเซน สิบสองเซน สิบสามเซน สิบสามเซนติเมตรนะครับแหวนทองสองสลึงสิบสามเซนติเมตรนะครับ ต่อไปเป็นสร้อยทองนะครับผมสร้อยทองหนึ่งบาทนะครับดูซิว่าเออ เออเขาจะจับได้ความลึกเท่าไหร่นะครับ สร้อยทองหนึ่งบาทเออมัน จะจับได้ที่ความลึก ประมาณ สิบ เก้าเซนติเมตรนะครับเก้าเซนติเมตร อืมอันนี้ก็เป็นที่ความหนาแน่นของ เอ่อเนื้อทองที่ใช้ทำด้วยนะครับผมผมว่ามันมันกระจายกระจายกันเครื่องเขาจะจับได้เอ่อค่อนข้างที่จะ เอ่อไม่ค่อยดีเหมือนแหวนเหมือนแหวนนี่จะจับได้แน่นๆมากๆเลยนะครับผม อ่า ก็เดี๋ยวจะ แจ้งให้ทราบดูเอ่อตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือสเกลของความลึกนะครับผมตอนที่เปิดเครื่องมานี่โรงงานเขาตั้งไว้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าเราต้องการความลึกเพิ่มเติมนี่เราจะมาปรับตรงนี้นะครับกดคำว่าเซนนะครับ แล้วก็กดบวกขึ้นไปนะครับ อ่าแล้วก็กด sense อีกทีหนึ่ง ตรงนี้เขาจะ ตรวจ ตรวจจับโลหะได้ลึกที่สุดนะครับ ส่วน พวกค่าต่างๆ นี่เป็นค่าเหรียญค่าโลหะ ค่าทองค่าเงินนะครับผม ตรงนี้เขาจะขึ้นเรียงกันไล่กันไปนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นเรื่องของการตัดโลหะ เเรา จะตั้งตัด ตั้งตัดโลหะโดยใช้ปุ่ม ปุ่ม disc กับ motion knock ปุ่ม knock ตรงนี้นะครับ ร่วมกัน กับบวกลบค่าที่เราจะต้องตั้งตรงนี้ อืม ส่วนตรงนี้ไว้เสียบหูฟังนะครับ ใช้แจ็คขนาดเล็ก สามจุดสอง มิลได้นะครับผม สามจุดห้า สามจุดสอง ได้นะครับ ขนาดเล็กฮะ ใช้เสียบหูฟังได้ เอ่อ indicator ของแบตเตอรี่แจ้งแบตเตอรี่อ่อนเขาจะเอ่อ ขึ้นตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่เต็มจะไม่จะไม่ขึ้นนะครับผม สัญลักษณ์แบตเตอรี่นะครับ ก็จะไม่ขึ้น อ ขอจบการ สาธิต เครื่อง MD สี่ศูนย์หกศูนย์ ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ